โลด ที่ปากผู้โลดหลาย899นี่
899กับหยังปู
กับ66นี่ล่ะลูก ล่อง890นั่นล่ะเอ้ย อันนี้8
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ
309
มาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของเกวอนะครับเกวอคนดังเมืองน้องหานนะครับ
เอากันเสียงจังให้
เอาเลขเก่ามาโชว์ FC ดู
9แล้วก็ต้องเป็น306แล้วก็ตัดสอ่งตัวมี39 36
ใช บอกเขาอยู่แล้วบอกเขาไปแล้วมันคือแต่ว่า
ค่ะ
เขาจะถือบ่รู้จัก
คือว่าหลานสาวถือสามตัวตรงคุณ
ลูกไผ่ที่ไหน
โอ้ลูกไพ่
ลูกไผ่ไปไหว้น้ำกัน
คือไปไป
ไหว้ล่าน้ำกันไปป่ง
ตรงนี้ จ้ะ
ไปนอกแล้วมาไปป่งไปป่งแล้วมาถือเลขไป บอกเกียกไปไหว้ไปฟ้อนที่พุ่นละครับแยกกาย
จ้ะ
เกียกไปก้อนแยกกายไปที่หลัง ไปตามกันที่พุ่นละ
ค่ะ
เอาวันนี้เจ๊บ่ไปบ่
ไป
มื้อใด
เอื้อนมาเฮือไปละให้ลูกมาก่อนลูกไปธุระอยู่
โอ้
ก็สิมาเจ๋งๆจ้า
บอกหน่อยเด้อ จ้า
เจ๋งๆบอกหรอก
สิไปพาเจ๊ฟ้อนอยู่กับปู่กับย่า
ลาไปหาปู่
เอาตัวเจ๋งๆนะเจเนาะ ใช้ตัวเก่ามาโซ่ให้ FC เบิ่งแหน่
ลืมออกมา
เฮ้ยบ่มาติพอมึง
โอ้บ่เป็นหยังหรอกจ้ะนะ
หาอยู่เมื่อกี้
ว่าเป็นหยังเราเอาตัวไม้
เอาตัวไม้ได้นะ
เนาะ
ตัวไม้ก็คือ
เจเนาะ
มันโตเก่ามันผ่านไปแล้วเอาใหม่เลยเนาะเจ๊
เก่าล่ะ เอาไม้ตัวนะเอาไม้ แล้วก็ไปแล้ว
เอา
ฝันตองวดเลยแม่นบ่จ้ะ
จ้าฝันต่อหวดว่าขี่รถไฟไปพ้นขึ้นรถไฟไป
คุณทำ
รถไฟมันยาวๆไปพุ่น
ขอบคุณครับ
มันก็สิเป็นแปรเป็นเก้าตัวมันสูงยาวหลาย
ค่ะ สูงยาวหวัดดี
ยาวอาลาดพุ่น
นะพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าผู้ใดผ่านในไอ้งวดที่แล้วนะเจเนาะ
จ้า
ตามเจวอเด้อคันผู้ใดบ่ตามคือผ่านแน่นอนนะคะ งวดนี้นะคะ ฟันแล้วบ่เจ
ฝันแล้ว
เอ้า
ฝันแล้วฝันว่าขี่รถไฟไปขึ้นรถไป
ฟันแล้ว
ฝันต่อหวดขี่รถไปขึ้นไปน้ำเขาอยู่
ค่ะ
ไปลิฟต์มันเป็นเลขสูงไหมเฮาละว่าเลขเป็นเลขเก่ามันสูงนะยาวหลาย
ขึ้นรถไฟ
ยาวไปฮอด เหตุท่าเหตุท่าคำประมาณไปเรื่อยๆเนี่ยฝัน
ค่ะ ขบวนยาวบ่เจ
ยาวค่ะยาวถือว่าพญานาคโลด
ปาดไอ้รถไฟนี่ปานพญานาคเลยบ่
มันยาวอะไรต่อกันไป เงียบกันไปทางเวลา
ลอยไปยาวๆเลยติ
เอาเลยว่า 890เอาว่ามาซ่อม
ตีเลขแล้ว
ตีเลขว่า
ตัวใดก็เจ
890นะ
ลอยคือพญานาค
จ้าลอยไปมา
ปาดพี่น้อง
มันได้เฮ็ดฟางเขามาขาย
ฮะ
เฮ็ดฟาง
ค่ะ
อยากสูบเสือ
ฝันแล้วเด้อพี่น้องเจ๊วอฝันแล้วนะคะเป็น
ฝันแล้ว เลขล่างก็เอา 66
ฮะ เลขล่างเอา66
จ้า เลขล่าง66
ไก่มาแต่ไสบัดนี้เด็กตัวนี้
66กันละ เอาว่า 89899มันยามไปเก้ากับเลขหกอันเดียวกัน
ให้กลับหัวลงมาอีก
ต้องหัวมาอีก899เอาสำรองอะ
อ๋อ866แล้วก็899
ใช่แล้ว
หัวขึ้นหัวลงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ล่ะ
เป็นตัวเลขนะคะของ
ถ้าปล่อยไปครับไปเศร้าละ
เจวอนะคะ
คืนกับฝันดีดี
นี่ฟันอีกแล้ว
คืนกับ ก็ฝันดีทุกคืนทุกคืนยังว่าอยู่ข้างใดดอก
ฟันซ้อนกันหลายงวดบ่คะเจ๊
ฝันว่าจังไดมื้อคืนเจ๊
เมื่อคืนฝันว่าเขาเจ้าถ้วยซ้ำมาให้สองเข่งเดียวเอาละมาล้างเก็บไฟใส่นั่นไว้
ค่ะ การจะได้เฮ็ดงานบุญฉันบอก
เขาสิเฮ็ดงานบุญละแจ้งงานอะไรลูก
ค่ะ
หลายๆ บอกโทรซ้ำ ฝันดีอยู่
ฟันดีพี่น้องนะคะเจวอฟันดี
อันนั้นแล้วบอกตัวละ
เจวอสิกลับมาดังอีกก็ได้เห็นบ่
ดัง
เห็นบ่ตอนนั้นเจวอว่าจะได้เกาะ
899 สิบ่ 866 อีกจะบ่
เอาพกหกไข่เนี่ยล่ะเรียกว่า
บ่ออก
อ่า
เฮ้ยท้องหกไข่แม่เนี่ยเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
เจวอว่าอันเลขยายกายบ่ออกมันจะออกเลขเจวอ
แล้วมันเมื่อก็ไปเถียงกันจนว่าเขาว่า
บอก
จนว่าเราซอกเขาโรงพยาบาล
<laughs>
เป็นยังไปทุบยังหลายแท้ คนว่าผัวเหยียบไว้เหยียบไว้โอ้ยบอกเขาจะมาเถียงกันอยู่ไปเถียงกันอยู่ลานรถ
โอ้ไป
บอก
ปะทะกันปะทะกัน
ไปท่ากันอยู่ผม
เจอกันครั้งแรกบ่เคยเจอกันก่อนหน้านี้บ่
พอเจอจักเทียไปเข้าไปก่อนไปนั่มเข้าไปเจ้าไปใส่ไปนั่มไป
อ๋อ โอ
โอ้เจอ้กัน
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ครั้งแรก
ไม่ทำไม
เจอกันไม่ได้นัดหมาย
บ่เข้ามา
มันนี่เจเนี่ยยืนยันว่าของเจออกมันบ่
เกี่ยวเสียงกันอยู่หันลงยังกันลงว่าจะบอกกันอยู่คนเข้าไปน้ำคน
เออ
เจว่าจะได้บอกเพิ่นลงกะลงว่าติ
เข้าปวด ลงกันลงแล้ว
ของเจ้าบ่ออกบ่
เจ้าบ่ออกกันละเถียงกันอยู่หันเถียงดำแดงบ่ว่าแล้วว่าเขา แล้วก็ว่าเขาเดียไปแล้วผัวเขาให้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
จ้ะ
เฮ้ยบ่เขาเขาเรียกว่าบ่ขาว่าสิล่ะ
เจก็เลยบอกยืนยันของเจ้าของมันบ่
อันที่เขาข่อยเดียวเขาว่าสิล่ะมาว่าซั่น
ก็งวดก่อนเจว่าเราก็ท้าคือกันถ้าบ่ออกตัวนี้มาเตะปากข่อยโลดแล้วว่า
เขาก็เลยไปมื้อนั้นก็บอกเข้าไปตะกี้สมมุติออก3ตัวตะกี้
ค่ะ
603เข้าไปพุ่นละแล้วออกพุ่นละ
งานพุ่มนั่นเจว่าไปย่ามในงวด603 3ตัวตรงๆกันอยู่หั่นล่ะ
3 ตัวมันเด่น ไปเมื่อกระถือ
แล้วปล่อยอยู่หั่นล่ะ
ไปเมื่อกระถือ
แสดงว่าเจก็ต้องไปบอกปู่พร้อม
ลูกไผ่จะว่าพ่อมาบางทีแล้วพ่อได้ถือลูกไผ่ก็ไปแล้วกัน
ค่ะ
ไปแล้วกันสบายแล้วก็เลยมาลูกไผ่ก็เลยไปซื้อลูกไผ่กับลูกชายมันได้
ค่ะ
ได้สามตัว
พ่อบ่ได้ซะ ได้ทั้ง3ทั้ง2
ปาด
บุญธรรม 866 นำ
ว่า เธอ
เพิ่นบอกให้กลับหัวจ้ะ
ค่ะ
ว่าเธอ
พี่น้องงวดนี้นะคะงวดที่แล้วมั่นใจกับเจบ่ได้เนาะเขาหก
จ้า
เขาอัน ตัวเลขที่เจให้เนาะ
เฮ็ดกับที่เขากัน งวดนี้ 1,000% พุ่น
36
งวดนี้
ฮะ ว่าจะได้ก็เจ
1,000% พุ่นงวดนี้
1,000%
โตใด
ตัวใดล่ะเจ๊
899
899
กับ890ล่ะลองให้จักหน่อยแหน่
หึ890นำบ่
เออลองให้แม่แหน่เออ
1,000%บ่ ตัวใด1,000%เจ๊
899ล่ะ899 9กับ6ตัวเดียวกันเด้อล่ะเฮ็ดให้เพิ่นแหน่
899กัน890
เออกัน890ให้แม่นี่ล่ะแม่มัก890แม่เล็ก
โอ้เลขมาก
แม่เก่งเอามันออกไปแล้วแม่นว่าเก่งเอามันได้890
ค่ะ
นะ
เอาอย่าพลาดเด้อพี่น้อง
มัน6มันออกว่าหัน6 8 7
ฮะ
6
6 8 7
8 7เนี่ย
ค่ะ
7 7แล้วมันก็มา8มา9ก็0นี่เด้มันก็ว่า890ว่าเขาเลยเก่งไว้เลย6 8 9
โอ้บางนึงเป็น 678บัดนี้เราเลยมาจะเป็น 890
6 7 8 เอาแล้ว6 7 8มันสิมา
มันสิเลี่ยงบ่ค่ะเลี่ยง
6 7 8แล้วเนาะ8ดอกมา9มา6 6 8 7ทีละ6 8 7 7มันก็มา8มา9ก็10นี่เด้ก็มาเรียงมันนี่ตัวพยายามมันเรียงมาตีลา
เลี่ยงเลี่ยง จ้า
เรียกว่าซับมันเรียงออกได้หันตั้งหลักไว้มันออกมาตัวได้ตั้งหลัก
เป็นเลข เจวอคำนวณเนาะ
คำนวณมันเขาคำนวณได้890ได้เลขฝันได้99แล้วล่ะ
890กับ99เนาะเจ
ใช่เฮ็ดให้มิเกเนี่ยลงไปนั่นละบอกเขาเจ้าล่ะ
แต่ก็อย่าลืมนะคะ899เป็น 866
เออไปหัว66นั่นบอกเขาเจ้ามันพาเป็น66ยามออกมาโอ้ย66กลับกันสิบอกนะ
ฉลาดจักหน่อยเนาะเจเนาะ
มันอยู่ในนี่ ต้องฉลาดต้องท่าน
ค่ะ
คือ1 2 3มันออกพอว่า1 2 3มันออกพอไปซื้อ33ซะมันออก32ซะเนาะ สองหวดเราได้ล่ะถ้าพวกใกล้ๆกัน เข้าทุกหวด
เจเขาจักงวดแล้วค่ะ
โอ้ย2-3หวดแล้วเพิ่นจะ
สองสามงวดแล้ว
15หวดพุ่นล่ะ
เด้อเจวอบอกว่าเจวอกลับมาดังอีกแล้ว
15 บาดนี้สงกรานต์สงกรานต์เพิ่นสิให้ปักลงควงเพิ่นสิบอก
ฮะ
หืม
สงกรานต์
ค่ะ
เพิ่นจะให้หยังเกาะ
ให้ถือ สงกรานต์เพิ่นสิให้ถือเพิ่นสิมาลงควงฟ้อนกินเหล้ากินยาเบียร์นะฮ้อน
บ่ FC สิถูกทั่วประเทศเด้อสงกรานต์นี่พี่น้อง
จ้า ย่าปู่เพิ่นให้
มันสิลงควงสิจ้ะ
ลงควง สงกรานต์ไปเล่นสงกรานต์นะลงควงมันมาบอกก่อน
ค่ะ
ถือก็จะมาเฮ็ดบุญเพิ่นตัว
ค่ะเอา FC
สงกรานต์
เดี๋ยวรอตัวเลขแป๊บนึงนะคะ FC
นั่นล่ะ เฮ็ดมา มันบ่เสียเตะปากเขาโลด
ฮะ
ฮะ
อีกแล้วบ่
ไปท่าให้ท่าให้
ท่าอีกแล้วท่าว่าจะได้เจ๊
เตะปากอีกแล้วบ่
เตะปากโลดมันบ่เสียปู
ตัวใด
899นั่นล่ะ
899
ก็890ใกล้ๆกันล่ะ
ถ้าบ่ออกเด้
เตะปากปูโลด เตะปากปูโลดปูท่าได้
<laughs>
อำหยังเกาะถ้า
ปูท่าเด้อเพราะแม่นอีหลีเด้ออีหลีเด้อปูท่าเป็นแม่นอีหลีดิ
ปูมา
แม่น
ถ้าเบิ่งเด้อ
พี่น้อง
กันเพิ่นอันนี้ยามใดบางวัดก่อน
ท่าไปสิแม่นอีหลีดิ
งวดนั้น งวดนั้นเพิ่นก็ว่าผู้ใดสิมาดังข้ามหน้าข้ามตาเนาะ
ขามบ่ได้ยังว่าขามบ่ได้สั่นบึบๆขึ้นรถนะ
ค่ะ ค่ะ
ดังบ่ได้
ปูท่าแล้วพี่น้อง เตะปากปูเลย
ตัวใดก็ค่าแจ้งว่านี่ 16 เมษายนนี่
ที่899กับ890นั่น เอาให้เนี่ย
890
เอาให้แน่จ้าทีมเด้อเนาะ
890เลขพ่อเทศเอง
ค่ะ
899เพิ่นฝันเพิ่นมาบอก
ค่ะ
9กับ6ตัวเดียวกันถ้ามันออก66ลากกันได้บ่แน่
คันบ่ถือเด็ด
เตะปากปูรถ เตะปากปูรถ
เอาเจ๊
ปูท่าให้เนี่ยเนี่ยงามหลายเนี่ยโอ้ย
ให้เตะปากปูเด้อพี่น้อง
งาม งามแต่ลูกป้าเดี๋ยวจะคืนปู
มามาดิ
16 เมษายนเด้อปูเด้อให้เขาเด้อปูเด้อมาซอยลูก
จมมุ่น
ให้ลูกเรื่องนั้นได้เงินค่าที่ค่าดินค่าหินจ้าสาธุ ปูมาแล้วเห็นบ่
สาธุ
ปูมาแล้วเห็นบ่
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
ปูมาแล้วปูที่เขาแล้ว
ผู้ใดเข้ามากับสาธุกับปูเด้อ
ถ้าพวกเขามาเตะปากปูโลด
899 899เด้อล่ะเด้อเลขร่องมัน890เด้อล่ะ899กับ0กับ66กันล่ะ66สิเป็นเลขล่างแล้ว899 899นะ อย่าปูให้นะ อย่าปูอย่าให้ออกสงกรานต์นี่แหละ ต้องดัง ใครจะดัง ก็อย่าปูบ่ได้ใครจะดังก็ปูบ่ได้ อย่าปูศูนย์หลายหมุน
ปูสิ
นะศูนย์หลาย
ศูนย์แล้ว
ศูนย์ขึ้นทั้งเสีย ปูมาสิงพอเนี่ย
สิให้จักงวดติดปู
15หวดพุ่นละ
งวดนี้งวดที่เท่าไหร่ค่ะ
งวดที่สองแล้ว
งวดที่สองป้า
งวดที่สามดังเพียงงวดที่สามต้องดัง ฝนตกฝนลงมามันต้องดังเขาแล้ว สงกรานต์เนี่ยเขาฝนตกตัวหลานไหม
ค่ะ
สงกรานต์มาเนี่ยฝนสิตกตัวลูก นี่ละ เพิ่นใจเย็นๆนี่ละสงกรานต์มันว่า เพิ่นให้มันปูตัวดิ ปูบ่ได้ตัว899
899พี่น้อง
บอก
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับเด้อกับปู
ให้
น้องหานนะครับ
หันเลขมาให้
ปูมากระทันหันแล้วสิให้เบิ่งเลข
โชว์ตัวเลขพี่น้อง
ปูมาเลย เอาเบิ่งตัวเลขพี่น้อง
899กับ890พี่น้อง
แดงจึงคืงอยู่บ้าน
จ้า
ครับแดงจึงคือ
บ่แม่นเทเด็ดเฮ็ดหัวนี่ล่ะอีหลีดิ
บ่ได้เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเนาะ
ปูมาบ่คะว่างั้น
จ้า
เพิ่นเห็นเลขเพิ่นละถือใจคักแล้วปู
ครับพี่น้องคืองามคักงามแน่แท้
ใครสิบ่ดังเขาปูอยู่นี่
ฮะว่าจะได้บอก
ใครสิบ่ดังเขาปูอยู่นี่
ปูสีดังแม่นบ่
จ้าปูสิดัง ได้กายว่าแค่ปูบ่ได้ดอกตามเพิ่นเด้อว่าเขาอีก
บ่สูเลย
บ่สู้ ปูดังหัวนี่ดัง ดังก็ยัง
ดังแท้แน่นอน
ดังแท้ปังหมดเลย พังหมดเลย
เขาบ่ปู
เขาโอ้ยอันนี้เอาจับที่เราจะได้สลองให้เพิ่นตัวหลาน
โอ้ที่นี่บ่
ที่เอาบ้างแล้วเขาก็จะคือเขาก็มาสลองอีกตัว
โอ้เขาร้องอยู่นี่
เอาเรายาหัวหมูมาทำไมเปียฟอ
เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย